7 เคล็ดลับการทำซิงค์เครื่องครัวสแตนเลสมีอะไรบ้าง วันนี้มาดูเคล็ดลับกันเครื่องที่ 1 เครื่องรีดรอยเชื่อม งานที่ตัดเลเซอร์มาแล้วสำหรับซิงค์หลุมลึก จะมีการเชื่อมปีกทั้งสองข้างเพื่อประหยัดเศษ มีเครื่องรีดรีดหน้าและรีดหลังใช้มือคนพลิกเอาทำให้รอยเชื่อมที่รีดมานั้นผสานกับตัวซิงค์สแตนเลสที่เป็น body หลักเป็นอย่างดี เครื่องที่ 2 เครื่องขึ้นรูปขอบ หลังจากที่เชื่อมเสร็จแล้วรีดเสร็จแล้วก็มาขึ้นรูปขอบทั้งหมด 8 ด้านด้วยกันทำให้ขอบทั้งหมดมี R 1 เส้น 2 เส้น หรือบางหลุมมีถึง 3 เส้น เชื่อมประกอบติดกันได้อย่างสวยงาม ด้วยการขึ้นรูปขอบ ส่วนหลุมสะดือนั้นจะปั๊มก่อนหรือหลังก็ได้ ผลงานที่ออกมาจากการรีดขึ้นรูปขอบจะเป็นแบบนี้ เครื่องที่ 3 เป็นเครื่องพับขึ้นรูปขอบข้างด้วย Press Brake เคล็ดลับอยู่ที่การเลือก tooling ใบพับที่เหมาะสมใช้ R Tool พร้อมกับยูรีเทนฟิล์มเพื่อป้องกันการพับ แล้วเกิดรอยที่ด้านล่าง ขุนพลตัวที่ 4 คือเครื่องประสานขอบข้างก่อนเชื่อมงานตัวนี้ทีเด็ดอยู่ที่การรีดประสานขอบให้ซ้ายกับขวาอยู่ในองศาเดียวกัน โดยเริ่มต้นจากการสแตมป์ที่หัวมุมด้านล่างสุดของชุดซิงค์จากนั้นเดินแม่พิมพ์ roller รีดจากล่างขึ้นบนทำให้ครบทั้ง 4 ด้าน จะได้มุม R ที่สวยงามก่อนนำไปเชื่อม ขั้นตอนที่ 4 นี่คือหัวใจสำคัญในการลดปัญหาในการเชื่อมและการขัดในส่วนของท้ายลายการผลิต ขุนพลตัวที่ 5 คือเครื่องเชื่อมติ๊กอัตโนมัติมาพร้อมกับชุดจิ๊กแม่พิมพ์ที่ล็อกบ่านซ้ายขวาเข้าด้วยกันเป็นอย่างดีหลังจากที่รีดมาแล้ว ชุดหัวเชื่อมลากยาวแบบอัตโนมัติด้วยความเร็วคงที่ปล่อยไฟแบบเสถียรซิงค์หลุมนี้ลึก 200มิลลิเมตรใช้เวลาในการเชื่อม 8 วินาที ต่อไปเป็นขุนพลตัวที่ 6 ชุดขัดมุมซิงค์ระบบอัตโนมัติขัดรอยเชื่อมเรียบสวยด้วยผ้าทรายที่ออกแบบมาพร้อมกับระบบอัตโนมัติ ใช้งานได้ยาวนาน ที่เด็ดอยู่ที่ขุนพลตัวที่ 7 ชุดขัดเก็บแต่งผิวก่อนส่งมอบระบบขัดเก็บมีให้เลือกหลายรูปแบบ แบรนด์ดัง ๆ นิยมขัดเก็บอย่างสวยงามเพื่อให้ผลงานออกมาดูดีมีราคา นี่คือชุดขัดเก็บที่สร้างความเสถียรให้กับผิวก่อนส่งมอบเป็นอย่างดีไม่ว่าจะมา 1 ชิ้นหรือ 100 ชิ้นหรือ 1,000 ชิ้นในแต่ละวัน เราสามารถกำหนดขนาดความกว้างและความยาวของซิงค์ที่ต้องการขัดเก็บ เพื่อให้เหมาะสมกับงานที่ต้องการส่งมอบได้ ออกแบบระบบชุดผ้าทรายมาให้เหมาะกับงาน ไม่ว่าจะเป็นงานขัดเก็บผิวหรืองานขัดเก็บรอยเชื่อม เครื่องขัดเก็บแต่งผิวคือความลงตัวของเทคโนโลยีและฝีมือคน เพื่อลดปัญหาแรงงานและเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต ชุดขัดมีให้เลือกทั้ง manual อัตโนมือและระบบอัตโนมัติที่ไม่ต้องใช้คนช่วยขัดรวมไปเสร็จแล้ว cycle time อยู่ประมาณ 5 นาที 1 วันทำได้มากกว่า 100 ซิงค์นี่คือ 7 เคล็ดลับของ Sink Machine Set ชุดเครื่องทำซิงค์สแตนเลสและนี่ก็คือเทคโนโลยีจาก Sheet Metal Solution Center เราคัดสรรมาแต่วิศวกรรมที่ทำให้คุณชนะเท่านั้น